สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคแล้วก็สาระดีๆเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ ซูซูกิ Celerio นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา ดูในห้องโดยสารนะครับว่า เราจะทำการติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มกันนะครับ ปกติจะมีไฟส่องสว่างบนเพดานนะครับ เป็นไฟหลอด เดียวนะครับ อย่างเช่นเวลาเราเปิดใช้งานตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้เป็นภาพตอนกลางคืน มันจะมืดมากนะครับ บริเวณห้องโดยสารด้านหลังแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระนะครับ จะเห็นว่ามันมืดมากนะครับ วันนี้เราจะทำการ Diy นะครับ โดยการติดตั้งไฟเพิ่มกัน โดยต่อสายนะครับ ไปจากไฟเพดานนะครับ วิธีการแกะเนี่ยก็งัดออกมาเลยไม่ยากนะครับ ไฟเพดานเนี่ยมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่แค่นี้เองนะครับ ดึงออกแรงๆก็ออกแล้วนะครับ ไม่ต้องขัน น็อตหรือขันสกรูอะไรนะครับพอถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ วงจรภายในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ต่อกับหลอดไฟ เราจะพ่วงโยงมาจากจุดหลอดไฟเลย เพราะว่าเราก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกับหลอดไฟเพดานปกติเลย ก็คือสามารถเปิดปิดประตู แล้วก็ไฟติดได้นะครับ วิธีการที่ผมทำเนี่ย ผมจะทำการเก็บสายไปบริเวณขอบด้านข้าง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องรื้อหลังคาเพดานนะครับ บางท่านอาจจะทำ อาจจะต้องรื้อเพดานลงมาทั้งหมด แต่ผมจะทำการเดินสายไปตามขอบนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับทำให้เราไม่ต้อง ใช้ขั้นตอนในการทำเยอะนะครับ ก็คือเดินเลาะไปสองหลอดก็เดินหลอดนี้มาอีกฝั่งหนึ่งพ่วงต่อกันไปแบบนี้นะครับ วิธีการถอดเนี่ยเราก็ ทำการร้อยสายจากจุดไฟเพดานนะครับร้อยไปแล้วก็เลาะขอบกระจกด้านบนนะครับ มันจะมีช่องเราสามารถแหย่เข้าไปได้เลยนะครับ ช่วงเสา เอ เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะครับ บางคนถอดงัดดึงมันอาจจะทำให้เกิดการเสียหายแตกหักได้นะครับ แนะนำว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ทำแบบ ง่าย แต่ว่ามันก็เรียบเนียนนะ เราไม่เห็นสายไฟแน่นอนนะครับ ดึงยางขอบประตูออกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ย ผมว่ามันทำเองได้ง่ายๆนะครับ ก็ดึงขอบยางประตูออกแล้วก็ยัดเข้าไปในช่องนะครับ มันมีช่องที่เราสามารถแหย่สายไฟเข้าไปได้นะครับ เสา เอ ก็ไม่ต้องถอดนะครับ ตรงฝาครอบเสา เอ เนี่ย แล้วก็ยัดขึ้นไป แล้วก็เอายาง ขอบประตูเนี่ยดันกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ลอดสายผ่าน เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปเราจะมองเห็นอีกฝั่งนึงอ่ะ แล้วก็ดึงผ่านข้ามไปนะครับ เดินไปตามยางขอบประตูนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นงาน ฝีมือนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ใช้สายไฟแล้วก็ใช้หลอดไฟเท่านั้นเองนะฮะ ง่ายๆ แล้วก็เก็บยางขอบประตูเข้าที่เดิมเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วนะครับ สายไฟเราก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยต่อทีหลัง เราทำการต่อหลอดไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอมาถึงจุดด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นว่าเราโผล่สายไฟออกมาแล้ว เราจะเดินโยงสายไฟข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะทำการ ดึงยางขอบประตู ด้านหลังออกนะครับ เปิดฝาท้ายแล้วก็ดึงยางขอบประตูออกสักนิดนึงพอนะครับ ไม่ต้องดึงออกหมด ดึงแค่พอเราทำงานได้นะครับ ก็คือเราจะ โยงสายไฟนะครับ จากจุด ด้านซ้ายมาบริเวณด้านขวาแบบนี้นี่นะครับ แค่นี้เรียบร้อย สายด้านในเนี่ยมันจะเป็นสายแบบสายชิลนะครับ ก็จะมีข้างในก็จะมีแดงบวกดำลบ เราก็ต่อไฟปกตินะฮะ ก็คือสีแดงก็ต่อบวกไว้ สีดำก็ต่อลบนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูสายไฟนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ หลอดละ สิบเก้า บาทนะครับ ซื้อมาสองหลอดก็ รวมค่าส่งอะไรแล้วเนี่ย มันประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ที่ผมชำระปลายทางนะ เป็นหลอดไฟแบบเนี้ยสว่างมากนะครับ แอล อี ดี ห้า เม็ดนะครับ ใช้กับไฟ สิบสอง โวลต์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีหม้อแปลงอะไร ต่อพ่วงมาได้เลย เอาไปติดตามที่เราต้องการได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อสายไฟแล้วก็ใช้เทปพันสายไฟพัน หรืออาจจะใช้ท่อหดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกินไฟน้อยมาก มัน มันไม่ร้อนนะครับ ใช้สายไฟขนาดเส้นเล็กๆ มันก็ยัง แบบว่าใช้ได้อะนะ มันไม่กินไฟมากนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นตัวนี้มันจะเป็นเทปกาวนะครับ สาม เอ็ม แล้วก็ดึงลอกออกแล้วก็แปะตรงบริเวณตัวพลาสติก ถ้าเราแปะด้านบนอ่ะ มันจะไม่ค่อยอยู่นะ ถ้ามันเป็นตัวพรมหลังคาด้านบนอ่ะ มันแปะไม่ค่อยอยู่ ถ้าแปะกับตัวพลาสติก เราอาจจะแปะฝั่งนอกฝั่งใน แต่ผมอาจจะแปะ ระหว่างกึ่งกลางระหว่างเบาะเพื่อที่ มันจะได้เห็นไฟสว่างทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็ทำสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเรามาถอดโคมไฟ นะครับ เพื่อที่เราจะต่อจากจุดหลอดนะครับ อ่ะ พอเราต่อออกมาแล้ว เราก็ทำการต่อสายเข้ากับบริเวณขั้วหลอดเลย นะครับ หลังจากนั้นเราใช้ cable tie รัดสายไว้นะครับ เพื่อป้องกันเวลามันสะเทือนอะไรเงี้ย เราขับรถไปตรงนี้มัน มันอาจจะตกหลุม มันมีโอกาสที่จะสะเทือนสายมันอาจจะหลุดอะไรได้นะครับ เราก็ใช้ cable tie รัดไว้เรียบร้อยนะครับ ลอง test นะครับ เสียบ connector ต่อไปนะครับ เราก็ต่อไฟบวกลบปกตินะฮะ เนี่ยเราก็ลอง test ดู เปิดปิดดูใช้ได้ไหม ถ้าได้เราค่อยประกอบนะครับ ของเดิมมันใช้ได้อยู่แล้วล่ะนะฮะ ก็ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จับดันขึ้นไปเฉยๆเองนะครับ เรียบร้อยแค่นี้ เราก็ลองทดสอบนะครับ เปิดปิดดูได้นะครับ เนี่ยตัวฝาครอบไฟเนี่ยเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับคือตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนหลอดไฟอะไรได้นะครับ ตัวนี้แต่ผมยังใช้ของเดิมอยู่เป็นไฟสีส้มๆนะครับ เดี๋ยวกำลังมีความคิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวไฟ แอล อี ดี อีกทีหนึ่งเดี๋ยวทำคลิปมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พอทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่มาดูความเรียบร้อยของงานกันก่อนนะครับเนียนๆเลยนะครับ เห็นหลอดไฟไหม <laughs> นะฮะตอนนี้มันกลางวันนะครับมันก็มันยังสว่างอยู่เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่านี่เห็นไหมแจ่มไหมแจ่มมากนะครับเห็นทั้งห้องผู้โดยสารที่นั่งหลังนะครับคนที่นั่งข้างหลังก็สามารถมองเห็นของในกระเป๋าอะไรเงี้ยอยากจะหยิบของอะไรเงี้ยหรือลงมา ด้านหลังรถนะครับอยากจะเปิดของหยิบของตอนกลางคืนนะครับไม่ต้องหาไฟมาส่องแล้วมีไฟส่องด้านหลังสองดวงแจ่มๆเลยนะครับ นี่นะ เป็นไงนะครับ นี่แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดเฉพาะตอนประตูเปิดปิดหรือว่าจะเปิดแบบแมนนวลนะครับก็คือเปิดปิดโดยใช้สวิตช์ก็คือมันจะ ทำงานตามกับไฟหลังคาเลยอ่ะอ่าถ้าเราเปิดปิดแล้วก็ได้นะครับหรือเราจะเปิดประตู เปิดประตูเพื่อให้ไฟเปิดนะครับแล้ว พอปิดประตูแล้วก็ให้ไฟปิดอะไรประมาณนี้นะครับเหมือน เหมือนไฟประตูรถยนต์เลยนะครับก็สามารถใช้สวิตช์ของเดิมได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ยถ้าเราตั้งไว้ตรงกลางนะ ซูซูกิ Celerio เนี่ยถ้าไว้ตรงกลางมันจะเป็นไฟที่ประตูนะครับ คือถ้าเรา ปิดประตูอ่ะเดี๋ยวผมลอง อันนี้เราเปิดประตูไฟมันจะติดนะครับแต่ถ้าเราปิดประตูไว้สักพักหนึ่ง อ่ะปิดแล้วนะครับเห็นไฟไหมสังเกตไฟอ่ะไฟดับแล้ว พอไฟเพดานบนนี้ดับนะครับไฟด้านหลังอ่ะก็จะดับไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู <laughs> มันมองไม่เห็นนะฟิล์มกระจกรถมันสะท้อน เห็นไหมอ่าไฟไม่ติด ก็คือมันจะดับพร้อมกับไฟเพดานเลยนะครับกรณีที่เราต่อพ่วงกับหลอดนะมันมีข้อดีตรงนี้ก็คือ มันจะเปิดปิดให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่พอเราเปิดประตูไฟนี้ติดไฟข้างหลังก็ติดด้วย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ปิดประตูอีกทีดิเดี๋ยวลอง test นะครับเราก็ลอง test ดูนะครับปึ๊บ ปิดประตูนะครับพอไฟดับครับ เดี๋ยวลองมาส่องดูด้านหลังนี่ test ให้ดีนะครับ มันเป็นฟิล์มดำอ่ะมันมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเปิดดูก่อนอ่ะเปิดมามันก็ต้องติดอยู่แล้วนะครับ ทำไงจะถ่ายให้ทุกคนเห็นว่าตอนเราปิดประตูแล้วมันจะดับตามนะครับเราจะลอง test ยังไงเอ เอ้ยเดี๋ยวผมเอา ตั้งกล้อง ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า วางไว้ตรงนี้ เออ อ่าอ๋ออย่าเพิ่งเวียนหัวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ เห็นนะ ตอนนี้ผมเปิดประตูท้ายอยู่นะ แล้วก็ไฟมันจะติด เดี๋ยวผมปิดประตู นะครับ ตึ๊บ มันต้อง มันเขาเรียกว่ามันมีหน่วงเวลานิดนึงนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราใช้ รถเวลาเราปิดประตูเนี่ย มันจะมี ช่วงเวลาหน่วงพักนึงนะครับ กว่าไฟท้ายมันจะปิดนะครับ แวบเรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะดับเอง เราเปิดประตูขึ้นมา มันก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นการเทสทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ไฟเอามาติดตั้งเองแบบผมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ผมสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ หลอดละ สิบเก้า บาทเอง ไม่แพงนะ ติดเองได้ง่ายๆเลย ซื้อสายไฟมาอีก สายไฟนี่ก็เมตรละ ห้า บาทนะครับ ไปสั่งซื้อได้ตามร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ หรือ สั่งมาจาก ลาซาด้า ก็ได้นะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการใช้งาน ซูซูกิ Celerio ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนขับ ซูซูกิ Celerio ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ